พระประชาธรรมนาถนะครับ ก็ ลูกชายของเตี่ยลูกสาวเตี่ย พร้อมทั้ง เขยสะใภ้ ได้ทำหน้าที่เอาครับประคองข้างหน้าด้วยครับไปประคองข้างหน้าด้วย นะครับเพื่อประกอบพิธี บำเพ็ญกุศลต่อไปครับ วันนี้พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระประชาธรรมนาถ เจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราธรรมยุทธ์ ได้เป็นประธานสงฆ์ในการ จูงศพเตี่ยสมชายหรือชุ้นสกุลวลีธร นะถือว่าเป็นความเมตตาต่อดวงวิญญาณของเตี่ย นะมีพระเถรานุเถระระดับเจ้าคณะจังหวัด พระเดชพระคุณ พระ เจ้าคุณพระประชาธรรมนาถนะครับ เป็นประธานสงฆ์เลยนะครับวันนี้ ถือว่าเป็น ไม่มีงานอะไรที่จะมี ท่านเจ้าคุณมีท่านเจ้าคณะจังหวัด มาจูงจูงศพเองเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นความปลาบปลื้มกับครอบครัวของเตี่ย บุตรธิดาเขยสะใภ้ แล้วก็การตกแต่งสถานที่นะสมเกียรติ มากๆครับมีการ ตกแต่งสถานที่เนรมิตสถานที่ให้ต้อนรับแขกเหรื่อท่านผู้เกียรติที่มาร่วมแสดงความไว้อาลัยมาวางดอกไม้จันทน์และมาเป็นประธานประชุมเพลิง ในวันนี้ก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา ท่านไมตรีไตรกีฬานันท์จะให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธาน ฝ่ายฆราวาสจุดไฟประชุมเพลิง เราในฐานะที่เรามีญาติ ผู้ใหญ่มีพระผู้ใหญ่ก็คือ ท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระประชาธรรมนาถเป็นเจ้าคณะจังหวัด แน่นอนครับ เจ้าภาพของเราก็ เปิดปรับปลื้มนะครับอย่างเป็นอย่างมากเลย นะญาติพี่น้องตามกำหนดการที่เราได้นัดกันไว้ก็มากันอย่างพร้อมเพรียง ถือว่า ได้มาส่งเตี่ยขึ้นสวรรค์ นะฮะพร้อมหน้าพร้อมตากันบรรยากาศใกล้ชิดอบอุ่นในครอบครัว ตอนนี้เราก็เก็บภาพหลายท่านก็เก็บภาพ วัดปากน้ำเจ้าโลของเรา ก็วันนี้เปลี่ยนแปลงเนรมิตสถานที่ นะ เพิ่มเติม จนจำไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ จำ คิดว่ามาวัด ในกรุงเทพ คิดว่ามาวัดในกรุงเทพครับ เพราะว่าจัดสถานที่ไว้อย่างงดงาม มีโดมนะครับป้องกันแสงแดดป้องกันฝนวันนี้ฝนก็ตั้งเขามานิดหน่อย นะครับ ครับเมื่อครบสามรอบแล้ว เจ้าหน้าที่ก็ได้เชิญสรีระของเตี่ยขึ้น อย่างแท่น บนเมรุ วัดปากน้ำโจ้โรเป็นที่เรียบร้อยและจะได้เตรียม บำเพ็ญกุศลทอดผ้าไตรบังสุกุลต่อไปนะครับ